กันเฝ้านะทำบุญที่ดินสนาม
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่
หนึ่งร้อย
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังชมวิวพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะองค์ข้างหลังค่ะ สวยมากเลยค่ะ
สุขโมทนานายสุภชัยวัง วังทะภาคนะและก็นางสุธามาศพุทธาศรีและครอบครัว ทำบุญที่ดินถวายวัด
ค่ะ ถ้าใครใส่กางเกงขาสั้นมานะคะทางวัดเขาก็จะไม่ให้เข้า
ทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ
จะต้อง
สาธุขอโมทนานางอภิรดีถนอม
ใส่อ่าผ้าถุงแบบนี้ค่ะ ถึงจะให้เข้า
ถนอมวงนะและครอบครัวทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุโมทนาคุณพิพัฒน์งานเพชรนะทำบุญที่ทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ
ผืนละร้อยยี่สิบบาทซื้ออยู่หน้าวัดได้เลยค่ะ
สุขโมทนาคุณสำราญแซ่อะไรเนี่ยแซ่วีเหรอ
อันนี้ก็เป็นดวงแก้ว รัตนสัจจะค่ะ
ทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ ใส่ตู้เลยจ้ะใส่ตู้เลยโฆษกไม่รับเงิน สุจินนางเอาตังใส่ตู้เองเลยจ้ะโฆษกไม่รับเงิน สุขโมทนานายธานินผิวอ่อนและครอบครัว ทำบุญสร้างโบสถ์สองร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ
วิวสวยมากเลยค่ะ เรากำลังจะไปไหว้พระกันนะคะ
เรียบร้อยจ้ะใส่ตู้ตรงนี้เนี่ยด้านหน้าโฆษกใส่ตู้ได้เลย สุขโมทนานายมนัสนางพรนิพาผาตอบผ่องและครอบครัวผาตอบพงและครอบครัวนะทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ สาธุขอโมทนาคุณนา กันเฝ้านะทำบุญที่ดินสนามหนึ่งร้อย
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังชมวิวพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะองค์ข้างหลังค่ะ สวยมากเลยค่ะ
สุขโมทนานายสุภชัยวัง วังทะภาคนะและก็นางสุธามาศพุทธาศรีและครอบครัว ทำบุญที่ดินถวาย
สวยมาก สวยที่สุด
และครอบครัว ทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ สาธุขอโมทนาคุณจำลองสังนาเรียและครอบครัวทำบุญ โบสถ์
อันนี้นะ คันเราเป็นคันสีดำ คันเราก็เป็นคันสีดำนะ คันที่วูดอ่ะ
กระเป๋าสีอะไรนะสีส้มเนาะ
จะมีที่ทำบุญอยู่ข้างล่างค่ะ
กระเป๋าสีส้มของใครมารับได้ที่โต๊ะโฆษกนะเขาเก็บมาให้โฆษกนะ
แล้วก็ ขึ้นไปไหว้พระข้างบนด้วยนะคะแต่ว่าจะไม่ขึ้นไปค่ะ
สุขโมทนานสสุนิสามีชัยพร้อมด้วยครอบครัว
จะพาเดินรอบๆแถวนี้ดูก่อนค่ะ
ทำบุญสร้างโบสถ์ หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุอันนี้เก็บไว้นะ สาธุขอโมทนา คุณอรเนตรไทยอ่อนและครอบครัวทำบุญที่ดินถวายวัดหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุให้เงินกระเป๋าสตางค์มารับที่โฆษกนะ
ตรงนั้นก็จะเป็นวิว
สุขโมทนาคุณละออนฤทธิ์สกุลนะทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุในกระเป๋ามีเงินเท่าไหร่ครับเอาโอเคถูกต้อง
อยู่ข้างวัดพอดีนะคะเป็นวิวภูเขาสวยมาก
สุขโมทนาเด็กหญิงยิ่งรักพิมพนามและครอบครัวทำบุญที่ดินถวายวัดหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ
จะเห็นหมอกด้วยนะคะเพราะว่าฝนเพิ่งตก
เรียบร้อยนะสุขโมทนานางสาวนวิกาคำผ่องและครอบครัวทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุอ่านเก็บไว้นะ
สวยมาก
สาธุขอโมทนา
สิ้นก็
นสนิตยาวินทชัยและครอบครัว
เข้ากับ สี ชุดเลยนะคะ อย่างสวยเลยนะคะ
ทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุคุณหน่อยขอปฏิทินหน่อยไอ้ขอภาพหน่อยนะคุณหน่อย ภาพพอได้ สุขขอโมทนาว่า หนึ่งร้อยบาทเจ้า นะทำบุญสร้างโบสถ์เป็นจำนวนเงินสองร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ ครอบครัวสุขลาภา ทำบุญสร้างที่ดินถวายวัดซื้อที่ดินถวายวัดสามร้อยตารางวาเป็นจำนวนเงินสามร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ มีถุงหน่อยนะ สุขโมทนาขออนุโมทนากับนางพงเศรษฐสิงห์และ เจ้าค่ะสา
ค่ะ
ธุ
ตรง ข้างล่างที่เห็นมันจะเป็นน้ำพุนะคะ
สาธุขอโมทนานางไพวันวงศรีวิชัยทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ
สวยมากค่ะ
นะ
จะเป็นน้ำตกนะคะ สวยมากค่ะ
น้ำพุด้วยค่ะ มีทั้งน้ำพุและน้ำตกนะคะ
มีน้ำพุน้ำตก
สวยมาก น้ำพุน้ำตก
สุขโมทนาคุณวรนุชการจโน
อ่ะสรุป
ค่ะ คลิปนี้ก็
ก การจโนปถัมภ์นะทำบุญที่ดินถวายวัด
ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปน้องกิ๊กจะพาไปเที่ยวไหนรอติดตามได้เลยค่ะ
หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะ
ขอฝากช่องจำลองลิ้นเงินชาแนลไว้ด้วยนะคะ
สาธุ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สา